วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสารสื่อประสาทที่มากขึ้นกันค่ะ รู้หรือไม่เบื้องหลังความรู้สึกของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเครียด หรือความรัก ทั้งหมดนี้เกิดจากสารสื่อประสาทที่คอยควบคุมการทำงานของสมองเราอยู่ตลอดเวลา แล้วสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์มีตัวไหนบ้าง
Serotonin ฮอร์โมนแห่งความสุข ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก การนอนหลับ การย่อยอาหาร และความวิตกกังวล Dopamine สารแห่งแรงจูงใจและรางวัล ทำหน้าที่ควบคุมแรงจูงใจ ความสุข การเรียนรู้ และพฤติกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย Cortisol ฮอร์โมนความเครียด ทำหน้าที่ช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่อความเครียด ควบคุมการเผาผลาญ และระดับน้ำตาลในเลือด Norepinephrine สารแห่งความตื่นตัวและโฟกัส ทำหน้าที่เพิ่มความตื่นตัว ความจำ พลังงาน และมีบทบาทในปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ตึงเครียด Oxytocin ฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพัน ทำหน้าที่ส่งเสริมความไว้วางใจ ความเห็นอกเห็นใจ และช่วยลดความเครียด กาบา ฮอร์โมนแห่งความสงบ ทำหน้าที่ทำให้สมองสงบ ลดความเครียดและวิตกกังวล ปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ เอนดอร์ฟิน สารบรรเทาความเจ็บปวดตามธรรมชาติ ทำหน้าที่ลดความเจ็บปวด เพิ่มความสุข และส่งเสริมความรู้สึกดี
อะเซทิลโคลีน
ฮอร์โมนแห่งการเรียนรู้และความจำ ทำหน้าที่สนับสนุนการเรียนรู้ สมาธิ การจดจำ และการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เพราะสมองและอารมณ์ของเราทำงานตลอดทั้งวัน การดูแลสารสื่อประสาทจึงสำคัญไม่แพ้การดูแลสุขภาพ เริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Le Mixé Le More ทั้งสูตรกลางวันและสูตรกลางคืน ที่ช่วยให้คุณดูแลสุขภาพได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ตอนตื่นจนถึงเข้านอน
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ www.lemixelemore.com.